ทุกคนครับ ผมไปเจอแอปพลิเคชันนะครับแอปพลิเคชันหนึ่งคือแอปพลิเคชัน ดรอปริช นะครับ จริงๆก็เจอมานานแล้วนะครับ แต่ว่าลองเข้าไปศึกษาข้อมูลนะครับ กับแผนการตลาดนะครับ ดีของเขาจริง ๆนะครับ คือ สร้างยอดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ แค่เพียง รหัสเดียวนะครับ ผมก็ได้สินค้าทดลองใช้นะครับ เป็น เจลนะครับจำนวน 500 บาทฟรีๆนะครับ จะมีค่าขนส่งเล็กน้อยนะครับแล้วทีนี้พอเราดาวน์โหลดนะครับ ลงทะเบียน สมัครสมาชิก เรียบร้อยนะครับ ก็สิ่งที่ได้รับก็มี สองแบบนะครับ ก็คือเป็น ผู้ซื้อนะครับ เป็นผู้ซื้อก็มีส่วนลดนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็เป็นนักธุรกิจนะครับ เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ ก็ผลตอบแทนดีมากๆเลยครับ จ่ายต่อชิ้นนี่ก็ถ้าอัปเกรดเป็น PN นะครับ ก็คือ partner นะครับ ก็ ต่อหนึ่งสินค้าต่อหนึ่งชิ้นนะครับ รับคอมมิชชั่นนะครับ300 บาทนะครับ นั่นคือตำแหน่งแรกของการเป็น partner นะครับ เราเริ่มจากจุดนี้ก่อนนะครับ ช่วยกันดาวน์โหลด แอปพลิเคชัน ดรอปริช นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ ทาง ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับคนที่จะสร้างรายได้นะครับ